เหมือนสัตว์
เคยเล่นคู่
อยากเล่นเป็นพ่อนางเอก
หนูเคยเล่นคู่พี่วีนะ
พี่วีเหมือนสัตว์ต้นๆนะ
แต่พี่วีบอกว่าอยากเป็นพ่อนางเอกตอนนี้
ทำไมอะ
เราจะได้กอดฐิสาไง
โอ้ย
กอดแบบว่าเออเป็นแบบ
ไม่ก็เล่นคู่กันก็กอดได้
พี่วีบอกปีนี้จะฟิตหุ่นแล้วนี่ค่ะฟิตหุ่น
นี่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 
แต่ว่ากลัวฟิตหล่อไปเดี๋ยวเรากลับมาเป็นพระเอก
นะ เอ้าต้องฟิตยังไงไม่ให้หล่อไป เหนียวหมดละ โอ้ นี่ ค่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
ละครสิ
อะไรคะ
ละครสิ
ก็เห็นว่า อ่ะหนึ่งสองสามอาฐิสาเห็นว่าละครเรื่องนี้เห็นว่าต้องฟาดฟันเป็นการพลิก character ที่หนูบอกว่าบทกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม character สำหรับบทบาทเนี้ย
อีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่า
อันนั้นอีกเรื่องอันนี้เป็นทนาย
อะไรอีกเรื่อง
อันนี้เป็นทนาย
อ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะกับบทบาทนี้ครับ
ถ้าอีกเรื่องเหรอฟาดค่ะ ค่ะก็
สวมบทเป็นทนาย
ถือว่าเป็นบทบาทใหม่ๆเหมือนกันค่ะบททนายจริงๆก็ไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็ความยากอาจจะตรงที่เรื่องข้อกฎหมายหรือว่ามันจะมีฉากที่ต้องขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ
ที่ เวลาถ่ายซีนนั้นอะค่อนข้างจะยากแล้วก็แบบ
อืม
อาจจะเครียดนิดนึงเพราะมันยาก
แบบนี้ต้องจำเยอะเลยไหมคะพี่
ใช่ค่ะแล้วก็พูดเยอะมากแล้วเราห้ามแบบห้ามพูดผิดมันต้องพูดเป๊ะทุกข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยากตรงนั้น แต่ว่าเรื่องนี้สนุกค่ะ คือที่ผ่านมาก็อาจจะเห็นแบบเล่นดราม่าหนักๆมาเยอะนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแนว แอคชั่นโรแมนติกค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ได้แบบดราม่าหนักมากนะคะ แต่ว่ารับรองว่าสนุกแน่นอน
แต่สำหรับตัวเราไอเนี่ยได้ร่วมงานกับคนที่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้เห็นฐิสาแบบปีที่ผ่านมาเนอะสำหรับปีนี้ก็จะได้เห็นแบบแน่นๆเลย
ค่ะ ใช่ ปีนี้ได้เห็นแน่ๆเลยค่ะ ด้วยความที่อย่างเรื่องเนี้ยถ่ายปิดไปแล้ว แต่ว่าได้ on ปีนี้ แล้วก็เรื่องปีนี้เนี่ยก็จะมีอีกเรื่องที่ได้
อืม
on เหมือนกันนะคะ ก็ปีนี้ก็ได้เห็นเต็มๆนะคะ2เรื่องแล้วก็2 character เลย ไม่ซ้ำแน่นอนค่ะใครที่คิดถึง
ให้หายคิดถึงกันไปเลยเนอะสำหรับคนที่เรียกร้องอยากเห็นละครเรา
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยตอนแรกคิดว่าเรื่องนี้จะได้ on แต่ว่าได้ on ปีนี้ก็ ดูแน่นๆไปเลยค่ะ
อืม เป็นยังไงบ้างครับพอได้กลับมาถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆแบบเรียกร้องคิดถึงได้ไม่เจอพี่วงพี่วีพี่ต้าคนที่คุ้นเคยบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆการทำงานของกองนี้ก็สนุกอยู่แล้ว แล้วพอปิดกล้องไปเราก็คิดถึงทุกคนอยู่แล้วค่ะ แล้วด้วยความที่แบบ
อืม
เหมือน เราอยากจะเห็นภาพว่าที่เราถ่ายไปมันเป็นยังไง แต่ว่าด้วยความที่เรื่องเนี้ยต้องทำ CG อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าอย่างเรื่องอื่นอะ เวลาถ่ายไปเราก็แบบดูได้เราก็เห็นภาพได้
เออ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 
แต่เรื่องเนี้ยมันต้องไปลุ้นอีกทีตอนที่แบบ
on air
on air ว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะ เพราะต้องมีการทำ CG มีเรื่องเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้อีกค่ะ ก็รอลุ้นไปพร้อมกับผู้ชมทุกคนเลยค่ะ
สำหรับการวางแผนปีนี้ในการรับละครของเราเป็นยังไงบ้างครับพี่สา
ค่ะ ก็อย่างตอนนี้ก็คือฐิสามีถ่ายอยู่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าก็ใกล้จะปิดแล้วค่ะ
เออ
ค่ะ
ปีเราตั้งใจรับยังไงครับปีละ3เรื่องหรือ2เรื่องแล้วแต่หรือว่าไง
จริงๆจริงๆแล้วแต่
เท่าที่ไหว
เออ
ใช่ใช่ค่ะคือ อาจจะไม่ได้แบบว่าเลือกรับได้ขนาดนั้นอาจจะด้วยความที่แบบผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสก็แบบ คือจริงๆผู้ใหญ่จะทยอยส่งมาให้อยู่แล้วด้วยตามคิวของนักแสดงด้วยเพราะว่าเรื่องหนึ่งก็คือไม่ได้เล่นแค่เราคนเดียวไงคะอาจจะต้องมีตัวพระเอกด้วยนักแสดงร่วมคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะใช่
อืม แต่บทบาท
ก็ต้องดูคิว
แล้วบทบาทที่มันที่หนูอยากจะเล่นแบบอยากท้าทายตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยอยากได้เล่นแล้วหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีอะไรที่อยากอีกไหม
จริงๆแนวที่อยากเล่นตอนนี้จริงอยากเล่นแบบ
สลัดค่าความเรียบร้อย
อย่าเล่นไลน์
romantic comedy
อ๋อ
บ้างเพราะว่าเจอ
เออใส่ฮา
ใช่เจอ drama แบบติดกันมาตลอด
เออก็จริงเนาะ
เออ
คือถ้าเจอหน้าหนูเนี่ยคือจะเป็นละคร drama ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนักๆตลอด
เออ อืม
ด้วยความที่เราบุคลิกดูเรียบร้อย
ใช่
ใช
อะไรอย่างงี้คิดว่าเราไปสายฮาได้ไหมคะพี่สา
่
ก็อยากลองเล่นดูบ้างไง
มันก็มีบทโหดของฐิสาเล่นแต่ก็ยังดูไม่โหดอ่ะ
เออ
ใช่ <chuckles>
ยังดูเป็นแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเออมัน
ไปสายฮา
ใช่ใช่ค่ะ
มีมาบ้างไหม ที่เขาแบบเอามาให้เราดูแล้วให้เราแบบ
ยังไม่มีมาเลยค่ะ
พิจารณาอะไร ก็อ้อนแล้วกัน
ก็จะเจอแต่ แบบดราม่าหนักๆนะคะก็ยังไงก็
อืม
อยากลองดูค่ะ <chuckles>
เออ ต้องเล่นกับยูโรเป็นสำคัญไหมครับ
ฮะ
เออ
ไม่เล่นได้กับทุกคนตอนนี้คือเอาคิวนักแสดง
เออ
พระเอกของช่องเนี่ยให้ได้ก่อนเพราะ
เออ
ให้ได้ก่อน
ว่าทุกคนนะคิวแน่นกันทุกคนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ยูโรเขาน่าจะอยากจะเล่นกับเราอยู่นะ
โอ้ไม่หรอกหนูว่าเขาเล่นได้กับทุกคนแหละ
ช่วงนี้กระแสจิ้นอู้
ยังมีอยู่เหรอิ
มาแรงเก น
เอาจริงก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือเราเคยเล่นละครด้วยกันมาเนาะแล้วก็แบบหลังจากนั้นยังไม่ได้มีละครกลับมาคู่
แต่
อืม
กันอะไรเงี้ยแต่ว่า
แฟนๆก็ยัง
ใช่ยังมีแฟนๆยังชอบคู่เราอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
หรือเป็นเพราะเขาหยอดเราเก่ง
ไม่หยอดทุกคนหรือเปล่า <chuckles> ไม่
เอ้ย
เอ้ย
หรอกนางเขาเรียกว่าอะไรอะ friendly กับทุกคน
เออ
แต่ล่าสุดในไลน์พี่นิวหนวดเขาพูดเขาแบบตั้งคำถามว่าแฟนยูโรทศวรรษคือใครยูโรก็มาพิมพ์เองเลยว่าฐิสา
แต่อันนั้นน่ะหนูไม่เห็นไง
เออแต่นี้พวกพี่เห็นแล้วพี่ก็เลยจะมา
มีคนมาพูดยังคะ
เอาเหรอคะ
ถามใช่
เขาพิมพ์มาเองนะคะ
เออ อ๋องั้นเดี๋ยวดูเขาไปดูก่อน
เขาแสดงความเป็นตัวตนขนาดนี้ยังไง
อ๋อ
เขาพิมพ์เลยว่าฐิสาแล้วทุกคนก็กรี๊ดลั่นลงไอ้
หนูโอ้โห ถ้าพิมพ์แบบเนี้ยแสดงว่าไม่ได้คิดอะไรหรอก
เอา
เอ้า
<laughs>
เขาอาจจะแบบว่าอยากประกาศหรือเปล่าหรือยังไงที่ถา
ฮะ ไม่คงแกล้งเล่นแหละไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นพี่นิวพูดอะไรด้วยไง
เขาก็จะแซวนั่นแหละ
ต้องไปดูต้องไปดูอ๋อ
เออ
นี่ยังไงคะพี่นิวพี่นิวหางานให้หนูเหรอ
ใช่มันไปแล้วเมื่อกี้มันบอกแล้วปากด้วยเออแต่เขามีมาหยอดจีบอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่าไง
สร้างงานสร้างอาชีพเหรอ เออ ไม่คือจริงๆอ่ะก็สนิทกันตั้งแต่ถ่ายละครด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
พอเห็นข้อความเนี้ย คิดว่าอะไรเขาแกล้งเล่นหรือไง
ไม่ต้องดูเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นก่อนแต่ว่าแกล้งเล่นแหละ
เออ จะไปDM ไปถามเขาไหมจะโทรไปถามเขาไหม
ไม่ว่าถามเขาไหมว่าอุ้ยทำไมถึงมาตอบชื่อเราอย่างนี้
ต้องถามพี่นิวก่อนตอนนี้ต้องถามพี่นิวอยู่ไหนก็ไม่รู้
เออ อ่ะตัวต้นเรื่องไม่อยู่จ้า
<chuckles> ตัวต้นเรื่องเนี่ย
หายไปแล้ว
เออ
ค่ะ
แต่สำหรับตัวที่สับเปิดใจไหมล่ะ
แต่คนก็คือเชียร์
ฮะ
กันเยอะมาก
หรอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเปิดใจไหมก็
แต่ที่มันจริง นอกจากเชียร์ให้มีละครคู่กันแล้วอยากให้คบกันจริงๆเลย
ละครเหรออยากเล่น comedy อะ <chuckles> ก็ยังพูดอยู่
ไม่หมายถึงว่าเชียร์ให้มีละครคู่กับยูโรด้วยไงอืม
อือหือ ก็ดีค่ะเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วแล้วก็ คือคนคนไหนเวลาที่เราแบบเคยเล่นกับใครเวลาแบบมาร่วมงานกันอีกทีมันทำงานง่ายไงเพราะมันสนิทกันมาก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ย
หรือว่าฐิสาไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวว่า
ว่าเขาจีบแบบในการหยอดเขาคือการจีบ ที่ดันสุดแล้วเนี่ย
อืม
เออ
ตัวแทนนิวหนวดตัวแทน
นั่นน่ะสิ
ตัวแทนนิวหนวด
นิวหนวด
นั่นน่ะสิ
เออ
ชงเก่งชงเก่งอะไรเก่งอืม
เออ เออเราไม่รู้ตัวนะ
เพราะเราก็เล่นเกมด้วยกันออกจะบ่อยเขา
ไม่นะก็ปกติ
เอ
อาจจะแบบว่าเออนี่
ใช่ใช่
อ
คือแบบวิธีการจีบของเขาก็ได้
เออวิธีการเข้าหาเรา
เหรอ เล่นเกมแล้วก็แบบฆ่ามันอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่น่าจะจีบนะอย่างนั้นน่ะเพราะว่าเกมตีป้อมไม่น่าจะจีบได้นะ
<laughs> ฆ่ามันเลย <laughs> แล้วตอนนี้เราเนื้อหอมไหม
อะไรนะ
หนูเนื้อหอมไหมตอนเนี้ย
ไม่เลย
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้หนูกำลังจะตุย
เพราะว่างานเยอะ
ไม่เพราะว่าถ่ายละครเช้าแล้วก็กลับดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็เลยไม่มีเวลาเปิด ในการพูดคุยกับใครเหรอ
คือแบบ ถ้าหัวถึงหมอนก็ขอนอนก่อนอย่างเมื่อเช้ายังแทบจะไม่ตื่นเลยค่ะ
เออ นี่ไงอย่างเงี้ยถึงต้องมีแฟนเป็นคนในที่ทำงานที่
ต้องมีคนดูแลใช่ไหม
ต้องมีคนดูแล
เดียวกัน
เอาเหรอ
ที่เดียวกันด้วย
ต้องที่เดียวกันด้วยระบุขนาดนั้นเลย
เออ
จะได้เข้าใจกัน
เออ
เออ
โถ
ง่าย
ขอ
อืมสาธุ
โถ เออ
โอเค
ยูโรสเปคเราไหม
ไม่มีสเปคค่ะตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
อ๋ออันนี้ชงให้ได้อ่ะ
ๆ
เออ
เออมา
เออ
ถ้าเกิดเขาอยากจีบเราเราเปิดทางเราเปิดไหม
ถ้าเขามาจีบอ่ะได้ไหมเปิดใจเปิดอะไร
ให้เขามาจีบก่อนอ่ะ
เออ
เอออืม
ถ้าเกิดเขามาจีบบอกพี่ด้วยนะ
<laughs> เอ๊ะ
เออพี่ได้ถามถูก
ยังไงอะ
หรือว่าจีบอยู่แต่ไม่รู้ตัว
<laughs> เออไม่รู้ตัวเปล่า
หนูจะบอกพี่ๆก็ต่อเมื่อหนูได้แต่งงานแล้วอะ
โอ้โหนาน
โอ้
โอ้
ไป
ไม่นานหรอก
พี่ก็ออกจากงานแล้วมั้ง
เอาไม่นานหรอกที่เราบอกไม่นานหรอก
ไม่ ไม่นานหรอกคือถ้านานกว่านี้แบบก็อายุก็ไปเรื่อยแล้วนะ
<laughs> อ่ะอยาก
ตั้งเป้าว่าอยากแต่งงานประมาณอายุเท่าไหร่
เอออยากแต่งเมื่อไหร่
ไม่รู้ไม่ตั้ง
อ้าวก็บอกอยากแต่งงานได้แต่ตอนนี้
ก็พูดไปเรื่อยไง
ตอนนี้สนุกกับงานเนาะก็คือ
ใช่ใช่ค่ะ
มีงานเป็นแฟน
สุดๆสุดๆเลยค่ะคือ
ใช่ หัวถึงหมอนก็คือหลับ
ทุกวันนี้ก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแทบไม่มีเวลาแบบจับโทรศัพท์อะไรขนาดนั้นเลยค่ะ
อืม ได้
เวลาถ่ายละคร
จับบ้างเนาะเผื่อมีหนุ่มๆ DM มา
DM หนูไม่อ่านไง
อ๋อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะชงเก่ง
โอ้ยเหงื่อชุ่มเลย
พี่สาวต้องนี่นะ ค่ะ
อย่าออกไปแย่ง
ค่ะ
ออกไปเดี๋ยว ได้
ค่ะ
เพราะเราจะเก็บ
เดี๋ยวพี่